จากแบบฝึกหัดฝึกอ่านคำภาษาอังกฤษ ทุกคนทำได้แน่แม้ไม่มีพื้นฐาน ดูตัวอย่างการสะกดคำที่เข้าใจง่าย และลองฝึกออกเสียงจากคำของแบบฝึกหัดชุดนี้กันเลยค่ะ ฟังเฉลย
Fade, jade, made, blade, grade, shade.
ฟังเฉลย
Heel, keel, peel, creel, steel, wheel.
ฟังเฉลย
Beak, leek, peak, teak, freak, speak.
หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้น้องๆ มีการพัฒนาการอ่านที่ดีขึ้น เจอกันบทเรียนหน้าสวัสดีค่ะ